กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เชษฐ์ทองศรัทธา ก็ได้มีโอกาสมารีวิวเหรียญ มหาอุดของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เหรียญนี้สร้างโดยทีมงานราชาพระเครื่องนะครับ ชื่อว่ารุ่นมหาอุดนะครับผม เหรียญ เหรียญรุ่นนี้ สร้างทั้งหมด ไม่มากครับผม เจ็ดสิบลังหรือ เจ็ดพัน เหรียญครับผม ด้านหลังก็จะแบ่งเป็น อ่า ด้านหลังยันตะก้อ สามพันห้าร้อย เหรียญ แล้วก็ด้านหลังยันหนุมานคุกฝุ่น สามพันห้าร้อย เหรียญ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปองค์หลวงปู่บุญมาเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ด้านหลังมีสองพิมพ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะให้ เอฟ ซี ได้ชมกันว่า ด้านในนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ให้กับ ทุกๆท่านที่สนใจนะครับ เพื่อศึกษาเพื่อหาข้อมูลนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับ เดี๋ยวจะแกะกันสดๆเลยนะครับว่าเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันว่า ผมจะได้เหรียญอะไรครับวันนี้ เดี๋ยวจำนวนการสร้างนะครับ ทางผมจะ แปะไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ เดี๋ยวแกะแกะก่อนนะครับผม ลุ้นจังเลยไม่รู้จะได้อะไรครับผม นะครับ เดี๋ยวขอซูม ซูมออกเล็กน้อย นี่ครับ ได้เหรียญอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อึ๊บ อุ้ยแน่นจังเลย อืม ออกแล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นทองทิพย์ ยาเขียวนะครับผม นี่ครับ รายการที่ หกจุดสองสาม นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะ พลาสติกออกให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน นี่ครับผมด้านหน้านะครับ จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ หลังคุยพื้นยาเขียวนะครับผม ครับก็สวยงามครับ ที่ได้สัมผัสมาน้ำหนักนี่ก็ มีน้ำหนักอยู่นะครับ น้ำหนักก็ พอประมาณนะครับ หนักพอประมาณครับ เหรียญค่อนข้างที่จะ สวยงามด้านหลังเป็น หนุมานคลุกฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันว่า ด้านในนั้นจะ สวยงามยังไงถูกใจ เอฟ ซี ไหมครับผม เดี๋ยวเรามาส่องด้านในกัน ครับ มาเริ่มกันที่ใบหน้าหลวงปู่เลยนะครับผม ดูรายละเอียดนะครับ ผิวหนังนะครับ เหมือนจริงเลยนะครับผม ดวงตานะครับ นะ ดวงตาคมชัดนะครับ ถุงใต้ตานะครับ ผิวหนัง ใบหน้าหลวงปู่ดูมีน้ำมีนวลมากเลยนะครับ เหรียญนี้จะคล้ายๆกับ รุ่น หน้ายักษ์นะครับผม โดยรวมแล้ว ดูรอยเหี่ยวย่นตรงคอนะครับผม ก็จะมี รอยเหี่ยวย่น ชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านคอลงมา เนี่ยดูการลงยานะครับ สวยงามนะครับ บานีต ไม่ไม่ไม่เลอะขอบออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ ตรงริบบิ้นนี่จะเป็นยาเหลืองนะครับ ด้านหลังดูการคุยพื้นสิว่าเป็นอย่างไร นี่ครับ ขอบนอกของเหรียญนะครับ ก็จะมีขดก้นหอยนะครับ วนรอบทั้งเหรียญนะครับ ครับ อ่าครับ ซูมออก มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนชัดเจนครับ รุ่นมหาอุด ตัวหนังสือก็จะนูนและคมนะครับผม ด้านหลัง เป็นยันหนุมานคลุกฝุ่น นี่ครับ สวยงามนะ คมนะฮะ ก็ผิวก็จะไม่เรียบนะครับ ก็จะมีอ่า รอยขนแมวนะครับ ขนแมว ทั้งเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ ก็หาง หางก็จะวนรอบตัวหนุมานอย่างนี้นะครับ นี่ขอบเกินขอบอะไรตรงนี้นะครับ โค้ด เลเซอร์ ตัวเลขไทยนะครับ ยี่สิบแปด ตัวนี้ครับ นี่ครับ สวยนะครับ ใน ในหนึ่งลังเนี่ยก็ จะได้ลุ้น เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ แล้วก็ รายการ รายการใหญ่ที่ลุ้นรองลงมาก็จะเป็น เนื้อเงินลงยาสามสีนะครับ หนึ่งลังก็จะมี สองถึงสาม เหรียญนะครับ มาดูโค้ดตรงนี้ครับผม ดอกบัวนะครับผม ก็เป็นไงกันเป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันไหมครับผม ถ้ารุ่นนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ทักมาทางผมได้นะครับ ผมก็มีแบ่งปัน ให้ เอฟ ซี ในราคารุ่นละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับผม เก็บเงินปลายทางก็มีครับผม ทักเข้ามาได้ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ เชษศูนย์แปดสาม สองหกหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก เป็นทั้งเบอร์โทรและเป็นทั้ง อ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันอีกทีนึงครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะขอลากันไปก่อนนะครับ ขออนุญาตเจ้าของภาพทุกๆท่านด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ผมสวัสดีครับ